กฤษดาบอกว่าลงทุนหลายตัวดีครับกระจายความเสี่ยง ลงทุนในหลากหลายธุรกิจผลพลอยได้ก็คือได้ศึกษาธุรกิจนั้นด้วยโอ้ คือตอนนี้ไม่ต้องศึกษาแล้ว <laughs> ศึกษามา20กว่าปีแล้ว <laughs> จริงๆเป็นสินเชื่อแบงก์หรือเป็นสินเชื่อมาก่อนมันรู้หมดเกือบทุกธุรกิจอะแต่ถามว่ารู้ลึกไหมไม่รู้ลึกแต่เราจะรู้แค่ว่าจุดอ่อนหรือจุดแข็งของแต่ละธุรกิจอะคืออะไรจริงๆรู้หมดจริงเพราะว่าลูกค้าเยอะเราจะรู้หมดคนทำสินเชื่อจะรู้เกือบทุกธุรกิจแต่ตอนนี้ผมก็ อยากที่จะไปร่วมทำธุรกิจกับอีกหลายๆธุรกิจนะอย่างของคุณกฤษดานี่ก็เดี๋ยวจะจัดการให้นะแต่ตอนนี้ขอล็อกเงินไว้ก่อน <laughs> เพราะตอนนี้ผมจะไม่ทำอะไรเลยจนถึงสิ้นปีนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเปิดมาค่อยว่ากันนะก็อดทนอดกลั้นไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> คุณเฮียหนึ่งบอกว่ามาอัปเดตจากหนี้บูโรตอนนี้เป็นมีเงินสด5ล้านแล้วครับรีขายแล้วพอก่อนเครียดอ๋อเคลียร์พอร์ตแป๊บอ๋อใช้เวลา3ปีเป็นกำลังใจให้ทุกคนอันนี้คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยติดบูโรมาก่อนตอนนี้มีเงินสด5ล้านเฮ้ยคุณมาลงกับผมดีกว่าเปล่า <laughs> ไม่ต้องไปทำหรอกไม่ต้องไปเคลียร์พอร์ตมานี่มาลงนี่ มาเร็วๆ <laughs> นะผมจะเอาเงินคุณไปปล่อยกฤษดาต่อ <laughs> กฤษดาไม่เป็นไรครับพี่เรื่อยๆเอาที่สะดวกกันครับขอบคุณครับช่องเฮียหนึ่งว่าเคลียร์หมดก็น่าจะหลัก20อยู่ครับขายให้ได้หมดก่อนจาก200บาทดีที่สุดมีวุฒิและเรียนจบปริญญาตรีอ๋อ คืออะไรขายหมด200บาท เอาเป็นว่าเอาเดี๋ยวขายหมดแล้วมีเป็น10ล้านอ่ะเอางี้แล้วกัน ได้ครับยินดีด้วย คุณว่าไปกทมมาอากาศร้อนมากกลับมาอุบลป่วยเลยครับเพิ่งมาถึงอุบลเมื่อคืนอ๋อเหรอกรุงเทพมันเย็นมา2วันแล้วนะ กรุงเทพเย็นมา2วันเพิ่งเย็นนะ ร้อนเหรอผมว่ามันก็เย็นดีนะ <laughs> แต่ต่างจังหวัดตอนนี้นี่ อุบลนี่นะไม่มีอะไรมีความสุขเท่าที่ไปนี่แล้วล่ะครับร้านนั้นนะครับฮักมูลอะไรสักอย่างอ่ะขึ้นไปนั่งกินข้างบนชั้น2เขาอะครับบนชั้น2เลยเป็นดาดฟ้ามองเห็นแม่น้ำมูลอ่ะโอ้โหมีความสุขที่สุดแล้วครับ <laughs> อากาศเย็นๆนะโอ้ยกินอะไรนะก้อยคั่วนะกินจิ้มอะไรนะซอยจุนะ <laughs> โอ้แล้วสั่งไม่ต้องสั่งเบียร์สั่งกินแบบ รีเจนซี่อย่างเงี้ยนะโอ้โห บรรยากาศโคตรดี คุณโทนี่บอกว่าแบงค์ให้จ่ายแค่ดอกเบี้ย6เดือนแค่ดอกก็ไม่มีจ่ายจริงๆตอนนี้ครับไม่ต้องไปทำแล้วครับคือถ้าเกิดถึงขนาดที่ดอกเบี้ยยังจ่ายไม่ได้เนี่ยนะพี่ไม่ต้องคิดจะจ่ายแล้วแหละผมบอกเลยแสดงว่า ต้องขออภัยนะแล้วพี่อาการหนักแล้วอาการหนักมากพออาการหนักมากเนี่ยผมแนะนำว่าเอาตัวเองให้รอดก่อนแล้วกัน นะเอาตัวเองให้รอดก่อนอย่าเพิ่งไปคิดจ่ายหนี้เลยครับนะก็แต่พอถึงเวลาเนี่ยคำถามแบบแต่พี่สันติไอพี่โทนี่เนี่ยเขาไม่ได้ถามไงเขาแค่เล่าให้ฟัง แต่หลายคนที่มีลักษณะคล้ายๆคุณพี่โทนี่เนี่ยคือแบบว่าโอ้ยแค่ดอกเบี้ยก็จ่ายไม่ไหวแล้วอันเนี้ยไม่ต้องมาถามผมให้ผมแก้ปัญหาให้นะเพราะว่าอะไรผมแก้ปัญหาให้ได้แค่เฉพาะเรื่องการเงินการทองที่คุณเป็นหนี้ให้แบบนี้คุณต้องเจรจาแบบนี้ตรงนี้อย่างนี้แต่ถ้าเกิดรายรับมันไม่พออย่างชีพเนี่ยอันนี้ต้องคิดเอาเองนะต้องไปคิดเอานะแล้วผมว่ามันถึงมันเป็นเรื่องค่อนข้างที่จะอาจจะเรียกว่าวิกฤตก็ได้นะ ค่อยๆคิดครับอย่าเพิ่งไปคิดเรื่องอื่นผมแนะนำพี่โทนี่อาจจะอยู่นิ่งๆนะผมตอนนี้ผมอยู่ช่วงวิกฤตของชีวิตผมอะผมไม่ทำอะไรเลยนะผมไม่ทำอะไรเลยเป็นอาทิตย์เลยนะคือไม่ได้นอนไม่ได้นอนหมักหมมตัวเองนะผมพยายามจะไปส่วนใหญ่ผมจะไปเดินห้างว่ะ ไปเดินห้างเดินแม่งทั้งวันอะจำได้ซีคอนแม่งเดินทั้งวันเลยเดินซีคอนเดินกิน food court แล้วก็นั่งแม่งเฉยๆก็เดินไปเหมือนเดินจงกรมอะ เดินตามห้างเดินจงกรมไปเรื่อยๆทั้งวันเย็นๆกลับบ้านก็กินข้าวเสร็จไม่พูดไม่จาใคร 4-5 ทุ่มก็หาเงินเติมน้ำมันรถเอาขับรถออกไปข้างนอกต่อ มืดๆค่ำๆดึกๆเปิดกระจก ฟังเพลงคิดเดี๋ยวมันสักพักมันจะตกผลึกเองว่า มันจะไปยังไงต่อ ลองดูนะฮะเป็นกำลังใจให้แล้วกันคุณกิษณะครับเดี๋ยวผมรีบตอบให้ก่อนครับผมไม่ไหวจะหยุดผ่อนครับระหว่างนี้อยู่ฟรีไปหรือถ้าไม่อยู่ก็ปล่อยเช่าไปครับกว่าธนาคารจะบอกเลิกสัญญากว่าจะฟ้องกว่าจะขายทอดตลาดได้อีกมาเฮ้ยมันเป็นอะไรคุณจะไปอย่างนั้นทำไมคุณยังไปได้อยู่นี่ อ๋อไม่ใช่รีบตอบให้คนนี้ใช่ไหมตอบให้พี่โทนี่ใช่ไหมอ๋อโอเคคิดว่าตัวกฤษดาจะไปไหว นั่นแหละอย่างที่คุณกฤษดาบอกนะครับ ไม่ไหวก็หยุดนะแค่นั้นแหละไม่มีอะไร ไม่ต้องไปกังวลเอาชีวิตและตัวเองครอบครัวให้รอดก่อนเฮียหนึ่งว่ามาอุบลบ่อยขนาดนั้นเลยคุณอู่ใช่ ผมไปอุบลบ่อยมากไปอุบลบ่อยจริงๆไปจนไม่อยากกินข้าวเช้าอะไรนะสามชัยอะไรแล้วอ่ะ เบื่อแล้วล่าสุดไปกินข้าวเช้าที่อุบลนี่ไปกินอะไรวะจำไม่ได้ละ แต่ร้านนั้นไปบ่อยแล้วก็ไอ้ร้านแล้วก็มุดเดินมุดถนนมาใช่ไหมไอ้ตรงนั้นนะที่มี ลานเบียร์ริมแม่น้ำมูลโอ้โหบรรยากาศโคตรดีอากาศเย็นๆอย่างนี้นะ คุณ STC นี่เป็นอันนี้เป็นสมาชิกพิเศษนะฮะ การขายทรัพย์ชำระหนี้คืออะไรครับแตกต่างจากการขายทอดตลาดอย่างไรครับโอ้โห เป็นคำถามที่ดีมาก อันนี้ต้องทำเป็นคลิป คืออ่ะพูดให้ฟังการขายทรัพย์ชำระหนี้คือคุณไปกู้เงินเขา เขาเรียกว่าจริงๆเขาเรียกการตีทรัพย์ชำระหนี้นะครับคุณไปกู้เงินธนาคาร แล้วคุณต้องมีหลักประกันถูกไหมครับคุณมีกู้เงินธนาคารแล้วคุณมีหลักประกันการตีทรัพย์ชำระหนี้คือเอาหลักประกันเนี้ยให้ธนาคารเลยหลายคนบอกเอ้ามันก็เป็นของธนาคารอยู่แล้วนี่ไม่ใช่นะครับการที่คุณกู้เงินธนาคารหลักประกันเป็นชื่อของคุณเหมือนเดิมเจ้าของคือคุณไม่ใช่ธนาคาร แต่แค่ติดจำนองธนาคารเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีบ้านเอาบ้านมีบ้านอยู่หลังนึงไปทำธุรกิจเอาบ้านไปกู้เงินธนาคารเอาไปเข้าได้ OD มาก้อนหนึ่ง นะบ้านนึงเป็นชื่อคุณอยู่กรรมสิทธิ์เป็นชื่อคุณแต่แค่ติดจำนองธนาคารตามมูลจำนองมูลค่าเท่ากับเงินกู้เท่านั้นเองนี่คือต้องเข้าใจในหลักการก่อนนะการตีทรัพย์ชำระหนี้ก็คือเอาบ้านหลังเนี้ยบอกธนาคารว่าชื่อผมติดจำนองธนาคารอ่ะผมตีทรัพย์ชำระหนี้ให้คุณเลยคือขายให้ธนาคารเลย แล้วถือว่าจบหนี้กันนะส่วนจะจบหนี้หรือไม่จบหนี้อันนี้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขในการเจรจาการตีทรัพย์ชำระหนี้ธนาคารจะรับตีทรัพย์อยู่ที่ประมาณ 50 ถึง 70% นะเช่นเขาจะต้องบอกว่าถ้าจะตีทรัพย์ชำระหนี้เนี่ยเขาต้องให้คุณประเมินหลักประกันใหม่นะครับสมมุติว่าเขาประเมินหลักประกันมาได้5ล้านบาทเขาบอกว่าเขารับตีทรัพย์ชำระหนี้ที่ 60% 50 60 หรือ 70 นี้แล้วแต่ธนาคารแล้วแต่ทรัพย์ถ้าเป็นที่ดินเปล่าอาจจะ55หรือ60หรือว่าไปแต่ถ้าเป็นที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างอาจจะสูงสุดที่ 70% แต่ถ้าสมมุติว่าบ้านคุณที่เป็นหลักประกันเนี่ยมูลค่า5ล้านบาทนะครับตีทรัพย์ชำระหนี้ 60% ก็คือเท่าไหร่3ล้านบาท นะคือเขาตีมูลค่าทรัพย์ตัวเนี้ยให้คุณเนี่ยเขารับตัดหนี้ให้คุณเนี่ยที่3ล้านบาทถ้าคุณเป็นหนี้เขาแค่3ล้านก็จบหนี้กันไปไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทแต่ถ้าคุณเป็นหนี้3ล้าน5หรือเป็นหนี้4ล้านนะธนาคารมารับตีทรัพย์แค่3ล้านใช่ไหม 60% ของราคาประเมินแค่3ล้านคุณต้องหาเงินส่วนต่างไปจ่ายณวันที่โอนบ้านหลังนี้ไปให้เขานะครับหรือเนี่ยลูกค้าผมอยู่รายหนึ่งเนี่ยตีทรัพย์ชำระหนี้แล้วไม่หมดหนี้ไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยขอผ่อนต่อส่วนที่เหลือขอผ่อนต่อแต่ว่าขึ้นอยู่กับธนาคารจะให้ผ่อนหรือไม่ผ่อนเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีหลักประกันแล้วนะไม่มีหลักประกันแล้วนะครับ นี่คือการตีทรัพย์ชำระหนี้นะครับทีนี้เขาก็เลยบอกว่าการตีทรัพย์ชำระหนี้เนี่ยเราเสียเปรียบธนาคารเพราะว่าอะไรเพราะถ้าธนาคารมันบอกว่าราคาประเมินคือ5ล้านบาทเนี่ยก็เท่ากับว่าคุณตีทรัพย์ชำระหนี้ให้มันแค่3ล้านเนี่ยคุณขาดทุนเยอะคุณ เอาเวลาเนี้ยไปขายไหมขายสัก4ล้านก็ยังดี หรือ4ล้าน5ขายถูกกว่าราคาประเมินขายได้ไหมแต่บางคนบอก ขายมานานแล้วขายไม่ได้ยกให้มันไปเลยไอ้แบบเนี้ย ก็มีแต่ถ้าเกิดคุณขายได้ขายเองนี่คือการตีทรัพย์ชำระหนี้การตีทรัพย์ชำระหนี้คือเข้าไปมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ก่อน <laughs> เหมือนกับเราเป็นโจรนะตี๋ใหญ่แม่งเหมาะล้อมอยู่ในพงดอกกกอะหญ้ากกมุดอะไรเขาเรียกว่าดงหญ้าคาอยู่แล้วตำรวจแม่งล้อมรอบคุณเลยคุณยกมือท่วมหัวผมยอมแพ้แล้วครับ <laughs> นี่คือการตีทรัพย์ชำระหนี้คือยอมแพ้แล้วอ๋อมึงเอาไปจบไป ถ้าจบนะถ้าไม่จบก็เจรจากัน แต่ว่าการขายทอดตลาดเนี่ยคืออะไร การขายทอดตลาดคือเหมือนคุณเป็นโจรนะฮะ <laughs> โจรทีนะไม่ได้หมายความว่าเลวขนาดนั้นหมายถึงว่าเป็นโจรแล้วตำรวจมันจับได้อะมันจับได้คุณมันส่งอัยการสั่งฟ้องขึ้นศาลให้ศาลตัดสินน่ะนะขายทอดตลาดคือคุณเป็นหนี้เสียเขานะแล้วก็เขาฟ้องคุณฟ้องเสร็จแล้วคุณไม่ทำอะไรเลยนะฟ้องแล้วก็ไม่ไปทำยอมไม่เจรจาไม่จ่ายไม่อะไรทั้งสิ้นจนพิพากษาเรียบร้อยเขาก็ยึดหลักประกันหรือยึดบ้านคุณเนี่ยไปขายทอดตลาด นะครับมันต่างกัน การตีทรัพย์ชำระหนี้คือมอบตัวก่อนเลย <laughs> ขอมอบตัวนะแต่มอบตัวแล้วจะจบไม่จบอันนั้นว่ากันอีกทีนะแต่การขายทอดตลาดคือโดนบังคับคดีเลยนะครับโดนฟ้องโดนพิพากษายึดทรัพย์ขายทอดตลาดนะแต่ว่าการตีทรัพย์ชำระหนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันมีไม่ทุกธนาคารนะครับมีบางธนาคารนะครับที่รับบางธนาคารก็ไม่รับนะครับผมทำจบไปเยอะโอ้ระดับเป็นร้อยล้าน <laughs> ไม่อยากจะคุยนะระดับเป็นหลายร้อยล้านนะครับตีทรัพย์ชำระหนี้ผมแล้วสุดท้ายลูกค้าผมแม่งใกล้กำไรด้วยนะ ตีทรัพย์ชำระหนี้หมดหนี้แล้วขอซื้อคืนได้อีกภายใน2ปีแล้วในระหว่าง2ปีนี้วิ่งขายยังขาขวิดเลยขายได้ด้วยนะลูกค้าผมขายได้ด้วยแล้วไม่บอกผมสักคำเลย <laughs> กลัวผมไม่ขอส่วนแบ่งมั้งแต่เจ้าหน้าที่ธนาคารคนบอกเองนะประมาณนั้นประมาณอย่างนั้นแหละเหมือนอย่างเงี้ยไม่ยกตัวอย่างเอาแถมให้อีกนิดนึงอย่างเงี้ยที่ผมบอกบ้านคุณอ่ะสมมติบ้านคุณเนี่ย5ล้านบาท แล้วคุณเป็นหนี้มันแค่3ล้านแล้วคุณบอกว่าขอตีทรัพย์ชำระหนี้ธนาคารบอกเอ้ารับตีทรัพย์ที่ 60% นะ 60% ของ5ล้านคือ3ล้านหมดหนี้กันไปเลยนะแต่ถ้าเกิดคนเจ๋งคนเซียนเขาจะบอกขอซื้อคืนภายใน3ปีไอ้ภายใน2ปีแต่ตอนนี้ไม่น่าจะได้ละได้แค่ปีเดียว ขอซื้อคืนภายใน1ปีซื้อคืนที่ราคา3ล้านเหมือนเอาไปจำนำขอซื้อคืนที่ราคา3ล้านนะในระหว่าง1ปีถ้าขายได้ระหว่างทางขายได้เมื่อไหร่เอาดอกคิดดอกเบี้ยตามจำนวนวันที่นับจากวันตีทรัพย์จนถึงวันที่มาไถ่ถอนคืนอย่างคุณวิ่งขายสัก5เดือนคุณขายได้สัก4ล้านเนี่ยคุณก็เอาเงิน3ล้านไปให้แบงค์ แล้วก็เอาบ้านคืนมาแล้วก็ให้ดอกเบี้ยมันคุณได้มีเงินส่วนต่างล้านหนึ่งเนี่ยนะครับประมาณนั้นคุณ STC บอกขอบคุณมากครับนี่คือฟังรู้เรื่องแบบประมาณว่ามึงไม่ต้องพูดต่อแล้วใช่ไหม <laughs> นะ ลูกค้าผมอะโอ้โห ตีทรัพย์ชำระหนี้เกือบ100เอาไปขายได้100กว่าเกือบ200โอ้โหเต็มเลย ได้กำไรมา รวยเลยอะไม่บอกผมสักคำธนาคารโทรมาบอก <laughs> นะนี่เล่าให้ฟังด้วยความน้อยใจ คุณกฤษดาผมหมายถึงคำถามในพันทิปครับที่พี่ยกมาอ๋อครับผมยังไม่ได้เข้าเลยคำถามในพันทิป <laughs> เดี๋ยวเข้าเนี่ยตอบคำถามก่อนเต่า TTB นี่คืออยู่ TTB เหรออย่าสร้างฐานะด้วยการก่อหนี้ชิบหายทั้ง อะไรเนี่ย ชิบหายทั้ง อะไรไม่รู้อะ 70% คือคนจนอ๋อสร้างฐานะด้วยการก่อหนี้เหรอโอ้โหน่ากลัวมาก กฤษดาว่าคอนโดรัตนาธิเบศรสายสีม่วงราคาปรับขึ้นยากมากครับมีแต่คงที่กับลดลงด้วยซ้ำใครคิดจะลงทุนคอนโดระวังติดมือนะครับ ไม่น่าอยู่นะแถวนั้นนะ <laughs> ไม่น่าอยู่เลยอ่ะ มันยังไงไม่รู้มันไม่มีไลฟ์สไตล์อ่ะมันแห้งแล้งมันแห้งแล้งใช้คำว่าแห้งแล้งมันไม่อุดมสมบูรณ์ นะเหมือนไม่ต้องอะไรมันเหมือนแถวบ้านผมอะพัฒนาการในหมู่บ้านเนี่ยผาสุกเอื้อสุข <laughs> เมืองทองอะไรอย่างเงี้ยนะมันไม่แห้งแล้งแต่มันไม่ค่อยมีไลฟ์สไตล์เพราะว่าแถวบ้านผมเนี่ย มันเป็นสังคมผู้สูงอายุ <laughs> อย่างในหมู่บ้านผมเนี่ยแต่ละหลังที่ ตอนเย็นผมชอบพาหมาเดินเล่นรอบหมู่บ้านนะเดินเล่นรอบหมู่บ้านเนี่ยต้องทักทายคนทั้งหมู่บ้าน อ้าวสวัสดีครับคุณน้าสวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับคุณอาแล้วแต่ละลุงแต่ละอาแต่ละน้าแต่ละคนนี่ก็งอมหมดแล้ว <laughs> บางคนก็มี เขาเรียกว่าอะไรนะคนดูแลเข็นรถเข็นป้อนข้าวแล้วเหมือนเด็กอ่ะซึ่งแต่ก่อนเราเห็นเขาสมัยก่อนนี่เขาเป็นแบบเท่อะเขาเป็นหนุ่มเงี้ยบางคนอยู่เป็นแบบทำงานการบินไทยเงี้ยนะเป็นกัปตันการบินไทยแบบเท่อะไรเงี้ยขับรถเบนซ์นะตอนนี้แกแบบหมดสภาพแล้วก็นั่งรถเข็น คนเลี้ยงดูก็เข็นรถเข็นป้อนข้าวอะไรเงี้ยเป็นอย่างนั้นจริงๆนะแถวพัฒนาการเนี่ย เป็นสังคมคนแก่ <laughs> เพราะว่าหมู่บ้านแถวเนี้ยมันเป็นหมู่บ้านแรกๆที่ช่วงนั้นเศรษฐกิจประมาณปี2ปีแบบปีของพลเอกเปรมอ่ะ <laughs> เก่ามากนะ26 2526นะประมาณปี2526ประมาณนั้นนะก็มาเกิดสร้างเมืองกันแถวนี้รอบขอบนอกกรุงเทพคนรุ่นพ่อผมตอนกำลังหนุ่มๆก็จะมาซื้อบ้านอยู่แถวนี้ ลาดพร้าวแถวเนี้ยนะส่วนใหญ่จะมาอยู่ฝั่งนี้นะจะไม่ค่อยไปอยู่ฝั่งทางพุทธมณฑลไม่ค่อยมีนะพุทธมณฑลนี้มาจากพุทธมณฑลนี้มาหลังๆประมาณปี34 35เลยนะ แต่ถ้าเกิดปี26 27จะอยู่ฝั่งนี้ฝั่งเนี้ยก็จะเป็นคนแก่ซะเยอะไม่ค่อยมีไลฟ์สไตล์ไม่ค่อยมีความคึกคัก ของเมืองเท่าไหร่เพราะรุ่นลูกๆแม่งก็ไปอยู่ที่อื่นกันหมดนะเพราะฉะนั้นผมไม่รู้ว่าโซนรัตนทิเบศเป็นไงแต่ผมไม่ work อ่ะ <laughs> โซนรัตนทิเบศมันยังไงไม่รู้มันแห้งแล้งใช้คำว่าแห้งแล้งแล้วกัน เหมือนกับ ลาดพร้าวใครเคยขับรถไปลาดพร้าวบ้าง ผมขับรถที่ลาดพร้าวไม่ได้ผมเครียดแม่งถนนมันอะไรก็ไม่รู้ในทำรถไฟฟ้าสายสีเหลืองถนนแม่งก็ไม่แล้วสองข้างทางวิวมันก็เป็นตึกแถวเก่าๆล้างๆเต็มไปหมดทั้งเส้นเลยอ่ะดูแล้วมันไม่เจริญหูเจริญตาเลย <laughs> นะอันนี้ก็คือคอมเมนต์จากคุณกฤษดานะว่าสายสีม่วงไม่ค่อย work คอนโดแถวนั้นตรงนั้นถามเข้ามาเยอะนะครับ <laughs> อันนี้ก็เชียร์แขกจัง อาชีพเชียร์แขกเก่าวะเนี่ย <laughs> ฮะ คุณเต๋า70 เซน2566ธนาคารรอเผาวิ่งเข้าป่าโอ้ยไม่ขนาดนั้นมั้งเชื่อผมเถอะไม่หรอก หนี้เสียเยอะจริงครับแต่ธนาคารมันแข็งแรงหนี้เสียเยอะจริงธนาคารมันแข็งแรงบ้านรถคอนโดเงินเฟ้อขนาดนี้ไม่หรอกมั้งเงินเฟ้อเอาอยู่แล้วนี่ตอนนี้เงินมันไม่เฟ้อแล้วมันเอาอยู่แล้วอเมริกาจากขึ้นดอกเบี้ยทีละ 0.75 ตอนนี้แค่เหลือ 0.5 แล้วอเมริกาแม่งปัญญาอ่อน แม่งเวลาแม่งจะเร่งเศรษฐกิจแม่งก็เร่งชิบหายไวป่วงมันถึงเวลาแม่งจะเบรกแม่งก็เบรกหัวทิ่มเลย ไม่ผมว่าไม่แล้วล่ะครับผมว่าปีหน้าเผาหลอกปีนี้เผาหลอกปีหน้าเผาจริงอะไรเงี้ยผมไม่มีหรอกไม่มีเผาหรอกเชื่อผมเถอะไม่มีอะไรหรอกมีแต่เขามองว่าปีหน้าจะดีขึ้นด้วยซ้ำธนาคารน่ะไม่น่าจะน่ากลัวหรอกครับคุณเต๋าคุณพัสุนะฮะสวัสดีครับคุณเอบอกว่านานๆทีจะมาฟัง ทันสดครับ มาบ่อยๆสิฮะแหมมาช่วยกันสร้าง traffic ให้หน่อยคุณกฤษดาตอนนี้ผมเช่าคอนโดอยู่แห่งหนึ่งใกล้เดอะมอลล์งามวงวานค่าเช่า 6,000 บาทเองครับ แต่เจ้าของจ่ายค่างวดธนาคารประมาณ 12,000 เติมเยอะมากครับแต่ราคาเช่ามันได้แค่นี้จริงๆเพราะมีคู่แข่งเยอะก็นี่แหละถึงบอกว่ามันคุ้มที่ไหนล่ะผมไม่รู้คอนโดที่คุณเช่าอ่ะถ้า 12,000 มันก็ต้องประมาณล้านประมาณเกือบ2 ล้านนะเกือบ2 ล้านสมมุติดอกเบี้ย 4% นี่ดอกเบี้ยแม่งก็เดือนละเท่าไหร่อ่ะ 6-7 พันถ้าเข้าค่าเช่าเลยนะ <laughs> โอเคก็ยังโอเคนะแต่ว่า นี่แหละตอนนี้คนเช่าคอนโดนี่ดีมากผมมีคอนโดแถวบ้านผมอะไม่ว่าจะเป็น Rich Place หรือว่า LPN หรือว่าอะไรเนี่ยแถวเนี้ยมันให้เช่ากันผมนี่ไม่อยากจะไปเช่าอยู่เลยไปเช่าคอนโดอยู่แถวบ้าน <laughs> บางคนคงว่าผมบ้าป่าวะคือ มันอยากได้บรรยากาศนึกภาพแบบอยู่คอนโดตึกสูงๆเนี่ยนะ แล้วก็เปิดแอร์เย็นๆแล้วเปิดเพลงผมชอบเพลงตืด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 เขาเรียกว่า deep deep house นะผมชอบฟังแนวแบบ deep deep house ฟังแบบ house อะไรเงี้ย พวก trance music อะไรเงี้ยชอบแบบฟังแล้วแม่งตืดๆเนี่ยแม่งเคลิ้มๆอ่ะแต่ว่าเราไม่ได้เสพอะไรนะ <laughs> ฟังเพลงเดียวนะจิบๆหน่อยแล้วโหแล้วเปิดบรรยากาศเย็นๆนั่งอยู่บนคอนโดชั้นสูงๆแล้วมันจะคิดงานออกไงเพราะหัวสมองผมต้องคิดงานตลอดเวลาอยากจะไปเช่าอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าค่าเช่าแม่งโคตรถูกเลยแม่งไม่คุ้มเลยฮะกับไอ้คนที่แม่งซื้อมันจะให้เช่าต่ออ่ะ นะก็นะเห็นใจคนให้เช่าคอนโด คุณชัยพรสวัสดีค่ะมีเงินเก็บช่วงนี้ควรลงทุนทำอะไรดีคะที่ไม่เสี่ยงมากผมแนะนำคุณแล้วคุณจะเชื่อผมจริงไหมครับคุณไลน์เข้ามาคุยกับผมนี่ครับ @Antonio <laughs> เสี่ยงมากไม่เสี่ยงมากนี่ขึ้นอยู่คุณชมัยพรว่าคุณชมัยพรเชื่อใจบริษัทผมหรือเปล่าหรือว่าเชื่อใจผมหรือเปล่านะผมมีตัวตนอยู่ตรงทำช่อง YouTube มากี่ปีแล้วเนี่ย5ปีละ 5-6 ปีแต่ผมทำธุรกิจนี้มา20กว่าปีแล้วนะครับลงทุนทำอะไรดีที่ไม่เสี่ยงมากอันนี้ผมไม่รู้นะแล้วแต่คนแต่ลูกค้าผมที่มาลงทุนหลายคนลงหลัก7หลักนะ เอาเป็นว่าหลักล้านนะลูกค้าผมหลายคนที่มาลงหลักล้านกับผมเยอะด้วยอ่ะหลายล้านด้วยอ่ะคนนึงอ่ะได้ผลตอบแทนกลับไปทุกวันนี่สบายใจเฉิบเลย <laughs> คือหูถ้าผมเป็นเขาถ้าผมลงนี่แบบกูไม่ต้องทำอะไรละแล้วถ้าเกิดแบบอยากได้ตังค์เอามาลงสัก10เอาอยากได้ตังค์ก็เอาไปสักเอาคืนไปสัก2ก็ได้เอาคืนไปสัก2หรือ3ไปซื้อรถเบนซ์ไปซื้อบ้านใหม่แต่ว่าที่เหลือก็เอาให้มันเงินมันไหลไปมีความสุขจะตายสนใจมาติดต่อได้นะแต่ถ้าเอาแบบถามจริงๆนะลงทุนอะไรดีที่ไม่เสี่ยงตอบไม่ได้หรอกครับคุยกันตรงนี้ไม่ได้หรอกไม่เสี่ยงก็ไปฝากเงินออมฝากออมทรัพย์นั่นแหละครับแล้วคุณก็ต้องฝากแค่ไม่เกิน1ล้านบาทต่อ1ธนาคารเท่านั้นนะครับเพราะว่าเขาคุ้มครองและประกันเงินฝากให้คุณ แต่คุณไปฝากคุณมี10ล้านคุณไปฝาก10ล้านคุณไปฝาก10ธนาคารมีไหมวะ10มีครบ10ธนาคารไหม สมมุติว่าครบ10ธนาคารแล้วกันธนาคารละล้าน นะคุณก็จะได้ดอกเบี้ยประมาณสูงสุดเลยอ่ะ 2% 10ล้านคุณก็ได้ดอกเบี้ยเดือนละ 200,000 คุณโดนภาษีนะถ้าเกิดคุณได้ดอกเบี้ยเกิน 20,000อ่ะคุณโดนภาษีเสร็จปุ๊บสมมติโดนภาษีไม่ต้องสมมติไม่โดนภาษีแล้วกัน 200,000 เท่ากับเดือนละ 15,000 คุณมีเงิน10ล้านคุณได้เงินเดือนละคุณมีเงินผลตอบแทนดอกเบี้ยเดือนละ 15,000 เนี่ยโอ้โห แม่งไม่คุ้มเลยแต่อันนี้คือแม่งไม่เสี่ยงไง ไม่เสี่ยงเลยเพราะมันคุ้มครองประกันเงินฝากให้คุณเนี่ยแต่ต้องกระจายแบงค์ละล้านนะ นั่นแหละแต่ถ้าเกิดอยากเสี่ยงมากกว่านั้นฮะแอด Antonio มาคุยกันคุณกฤษดาว่าแต่ผมชอบนะครับมีเดอะมอลล์มีเซ็นทรัลมีตลาดนัดนกฮูกมีของกินเยอะครับแถมอยู่ใกล้เส้นนครอินทร์ร้านอาหารเยอะพอสมควรอ๋อแถวนั้นก็ร้านอาหารเยอะถนนตัดใหม่ฮะคุณเอว่าผมว่าเศรษฐกิจมันไม่เผาจริงหรอกเผาหรอกครับมันจะอุดอุดอุดอืดโตน้อยนี่เยอะช้าๆไปเรื่อยไม่ค่อยมีอะไรให้ตื่นเต้นอีกไปอีกนะประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละแต่ก็ไม่แน่นะไม่แน่นะ อาจจะดีก็ได้นะนักเที่ยวล้นขนาดนี้มีสนา 1.8 ล้านครับอ๋อ 1.8 ล้าน ให้ค่าเช่าได้เดือนละ 6,000 เมื่อก่อนไม่เคยคิดอยากอยู่ครับแต่ราคามันถูกคุณข้าวเหนียวมะม่วงบอกเล่นบาคาร่าครับ <laughs> เขาแนะนำคุณชมัยพรให้ไปเล่นบาคาร่าบ้าเหรอคุณ <laughs> บาคาร่ามันเสี่ยงจะตายก็ไม่เอาไม่พูดอย่าไปพูด <laughs> เดี๋ยวช่องปิวไม่เอาแล้วไม่พูดแล้วไปบ้าตามคุณแล้วเดี๋ยวช่องปิวเล่นการพนันในนี้ไม่ได้นะครับปิดไป